งู งูตัวใหญ่มานี่ งู มันเป็นงูอยู่แต่บนต้นไม้งูน้อย แถมแทนฟ้า นี่ก็จะเป็น ที่เกาะ ของงู ปลูกสัญลักษณ์ไว้เอา งู งู ตัวใหญ่เชียว เยอะ นับดูซิว่ามีกี่อัน หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดใช่ไหม แล้วก็ทำได้ ทำผักเปีย เหมือนผมเรา ผักเปียได้นะ ผักเปีย นี่ก็เหมือนในงานปาร์ตี้งานวันเกิด สุขสันต์วันเกิดคุณพ่อ นี่ไงสัญลักษณ์ที่ปลูกไว้จะมีงู แถมแถมแถมสัญลักษณ์น่ารัก ทีนี้ก็ จบแล้ว อีพ่ออยากเบิ่ง อยากเบิ่ง